แล้วอย่างพวกที่เป็นพวกท้องอืดท้องเฟ้อนี่มีรวมอยู่
ก็อยู่ในกลุ่มนี้เพราะว่าก๊าซที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็มาจากแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้มันสร้างออกมานะครับนะแต่บางทีก็ต้องแยกมันมีสาเหตุอื่นด้วยแต่นี่ก็เป็น
อืม อืม
ครับ
ส่วนหนึ่ง
แล้ววิอยากรู้ข้อสุดท้ายค่ะวิอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นโรคท้องผูกมันจะมีผลเสียกับร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
เยอะครับอย่างที่บอกฮะในส่วนของลำไส้เราแน่นอนนะขยะมันหมักหมมเยอะๆก็
ค่ะ ค่ะ
โรคลำไส้ถามหามาเยอะแยะบางคนท้องผูกใช่ไหม
อ่าโรคลำไส้ อ่า
ลำไส้ระคายเคืองก็จะตามมาได้นะฮะบางคนมีริดสีดวงใช่ไหมฮะนะบางคนของเสียมันหมักหมมมากๆหลายเดือนหลายปีก็จะกลายเป็นสารก่อมะเร็งก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้มากขึ้น
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
นะครับนะคราวนี้บางโรคดูเหมือนจะไม่เกี่ยวแต่มันก็มีผลมาจากการขับถ่ายที่ไม่ดีก็คือโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานที่มันผิดเพี้ยนไป
เหรอคะ
เช่นบางคนเดี๋ยวนี้เห็นว่าโรคภูมิแพ้ก็เยอะหอบหืดก็เยอะใ
ครับ
อืม
ช่ไหมฮะรูมาตอยด์ SLE อะไรต่าง
อืม
อืม
ๆเราพบเหมือนกันถ้าเราซักประวัติดีๆคนไข้บางคนที่มีประวัติภูมิต้านทานที่มันไม่ปกติเนี่ยนะ
ครับ
ก็อาการมันจะกำเริบเวลาท้องผูก
เหรอคะมันเกี่ยวเนื่องกัน
นะท้องผูกมาก
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอธิบายในเชิงของการแพทย์เนี่ยยังไม่มีคำอธิบายที่แน่นอนนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตและพบเจออยู่เรื่อยๆก็คือว่า
ค่ะ
ครับ
บางทีเราตรวจพบว่าคือเนื่องจากอย่างที่บอกอุจจาระที่แบบที่สองบางทีมันแข็งเนี่ย
ค่ะ
มันครูดตลอดทางผนังลำไส้ของเราเนี่ยมันก็เลยมีรอยถลอกนะฮะคราวนี้ลำไส้ของเรามันมีหน้าที่บทบาทคือย่อยอาหารให้ละเอียดโดยเฉพาะโปรตีนต้องย่อยให้ละเอียดยิบเลยเป็น
อืม
amino acid แล้วค่อยดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด
อืม
ทำไมฮะเพราะว่าโปรตีนถ้าย่อยไม่ละเอียดเนี่ยเมื่อเข้าสู่กระแสเลือด นะเม็ดเลือดขาวเราจะตีความว่านี่คือเชื้อโรค ใช่ไหมเพราะมันเป็นโปรตีนแปลกปลอมนะฮะดังนั้นมันต้องย่อยให้ละเอียดแต่ถ้าลำไส้ของเรามันอักเสบอยู่เรื่อยๆมันไม่ค่อยปกติ
อืม
อ่า
มีรอยถลอกอยู่บ่อยๆบางทีโปรตีนชิ้นใหญ่ๆมันหลุดเข้าไปปุ๊บเม็ดเลือดขาวเราผ่านมาเจออ้าวมีการ
ครับ
บุกรุกของเชื้อโรคก็ทำให้เกิดการอักเสบเพราะตอน
แปลกปลอมมา
อืม
นั้นเองเม็ดเลือดขาวเราจะถูกกระตุ้นให้ตื่นตัวละถ้าเจออะไรนิดหน่อยจากสภาพแวดล้อมมันก็อาการแพ้อาการที่ภูมิต้านทานมันจะเสียสมดุลมันก็ง่ายกว่าก็เป็นข้อสังเกต
แก้ไขง่ายๆก็สวนล้างลำไส้ได้ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งก็ต้องดูร่วมด้วยว่าบางทีถ้าภูมิแพ้
อืม
แล้วซักได้ประวัติที่ค่อนข้างที่จะลิงก์ไปจนถึงเรื่องของการขับถ่ายที่ผิดปกติมากๆถึงจุดหนึ่งอาจจะต้องบอกว่าเฮ้ยต้อง
เรื่องท้องผูก ลองดู
ลองดูนะฮะต้องใช้ร่วมด้วยนะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม และอย่างที่คุณหมอถ้าสมมติว่ามีคนโรคท้องผูกมาหาคุณหมอ
ครับ
คุณหมอจะมีวิธีการรักษาเบื้องต้นยังไงบ้าง
ครับผมก็คงต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งเรื่องของอาหารสองเรื่องของการออกกำลังกายนะครับสามเรื่องของการปรับสมดุลของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้นะครับแล้วก็สี่ก็เป็นเรื่องของสภาพจิตใจมันก็มีส่วน
ค่ะ ค่ะ เหรอคะอ่า
นะครับนะ มาที่เรื่องของอาหารก่อน
อาหารก่อนอาหารที่ควรทาน
แล้ว ครับผมอันนี้ต้องย้อนไปถึงว่ากระบวนการสร้างอุจจาระของเราเนี่ย
อืม
อุจจาระเราประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืม
นะฮะส่วนใหญ่ประกอบด้วย3ส่วนหลักนะฮะส่วนที่1ก็คือขี้ไคลของลำไส้เราเองนะฮะมัน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็ขับออกมาเรื่อยๆ
มีด้วยเหรอครับที่ไข่ในลำไส้
มันก็ต้องมีทุกที่นะฮะมันจะมีการผลัดเปลี่ยนนะฮะ
ทุกที่อ่า
อ๋อครับครับ
แต่นี่เป็นส่วนที่ไม่มากนะฮะส่วนที่2ก็คือส่วนของพวกซากพวกโปรตีนไขมันที่มันเหลือจากการย่อยการดูดซึมละพวกนี้จะ
อ่า
อืม
มีลักษณะคือเหนียว
ครับ
นะฮะดังนั้นถ้าเกิดใครกินแต่โปรตีนกินแต่ไขมันอุจจาระก็จะเหนียว
อืม
นะฮะขับถ่าย
อืม
อ๋อ
ลำบากท้องผูกตลอด
ครับ
ต้องเบ่งอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อุจจาระเราร่วนมากขึ้นเรานึกถึงภาพดินเหนียวนะ
อืมครับ
ฮะเราจะแก้มันยังไงเราก็เอาฟางข้าวมาปั้นแทรกเข้าไปนะฮะเราบีบมันก็จะร่วนมากขึ้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ฟางข้าวก็เปรียบเหมือนกับเส้นใยนะฮะเส้นใยในอาหารจะเป็นตัวที่มีบทบาททำให้อุจจาระของเราเนี่ยมันไม่เหนียวจนเกินไปดังนั้นจึงมีการพูดกันว่าถ้าอยากจะให้การขับถ่ายเกิดขึ้นได้อย่างดีเรา
อืม อืม
อืม
ควรจะกินเส้นใยให้ได้อย่างน้อยวันละ25 กรัมนะครับซึ่งเส้นใยมาจากไหนบ้าง
อืม
ครับ
บางคนบอกกินผักได้ไหม
อ่าค่ะ
อืม
กินผลไม้ได้ไหมบอกได้แต่ถ้ากินอย่างนั้นไม่พอ
ค่ะ
แล้วฮะ
เหรอคะ
นะฮะเพราะผัก1จานมันให้เส้นใยประมาณ 2.5 กรัมเอง เราต้องการแหล่งเส้นใยอย่างอื่นนอกจากผักและผลไม้แหล่งที่สำคัญมาจากธัญพืชนะและธัญพืชที่เรากินเยอะที่สุดก็คือข้าวเนี่ย
อ๋อ
นะแต่มันจะมีเฉพาะในข้าวกล้องนะฮะถ้าเป็นข้าวขาวมันถูกขัดเอาเส้นใยไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ครับ เขาขัดไม่เหลือแล้ว
คนปัจจุบันกินข้าวขาวซะเป็นส่วนใหญ่จึงมีปัญหาเรื่องท้องผูกเป็นเรื่องปกติดังนั้นถ้า
ใช่
อ๋อ
อยากจะหายท้องผูกกฎเหล็กอันนึงที่ผมจะบอกกับคนไข้ว่าคุณต้องกินข้าวกล้องเพราะข้าวกล้อง1จานจะ
อืม
อืม
ให้เส้นใยประมาณ7กรัม
อันนี้คือคนที่เป็นท้องผูกแล้ว
ครับผมก่อนเป็นท้องผูกด้วยนะฮะ
ก็คือพูดง่ายๆทั้งป้องกันแล้วก็คนรักษาคนที่เป็นด้วยอาหารที่ควรทาน
ใช่ ใช่ครับ อันสุดท้ายคือเรื่องการออกกำลังกายนะครับนะการออกกำลังกายอย่างเช่น aerobic exercise มันจะมีการหลั่งสารสื่อประสาทพวกเอนโดรฟินออกมาถ้าเกิดเราทำอย่างเป็นประจำพวกนี้ทำให้ระบบลำไส้ต่างๆทำงานได้ดีหรือแม้แต่ศาสตร์การแพทย์แผนจีนเช่นเรื่องของการฝึกไทเก๊กชีกงนะฮะพวกนี้ก็จะบอกว่าอย่างเช่นการแกว่ง
อืม อืม ไอ้เก๊กที่ชี่กงที่ลำ
ที่ต้องรำ
น้ำมวยจีนนะ
ช้าๆนะฮะ
อืม
จริงเหรอฮะมันช่วยได้
ช้า เขาบอกว่ามันมีท่าโดยเฉพาะเลยนะที่ฝึกเพื่อขยับลำไส้ของเราเนี่ยทำให้เลือดลมมันเดินดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
คุณผู้ชมควรหมั่นสังเกตอุจจาระของตัวเองดูบ้างนะครับ เพราะลักษณะของอุจจาระที่ร่างกายเราขับออกมานั้น สามารถบ่งบอกถึงสุขภาพภายในร่างกายของเราได้ ในช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับคุณหมอแดง ว่าวิธีแก้อาการท้องผูกนั้นมีวิธีไหนบ้างครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby n a t u r a อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก 100% สำหรับลูกน้อย
แล้วตอนนี้นะคะวิกับพี่นัทก็มานั่งพูดคุยอยู่กับคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิโรกค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอแด
สวัสดีครับคุณหมอแดงครับ
สวัสดีครับ
ง
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอาการท้องผูกนะครับ
ค่ะ
คุณหมอแดงครับสาเหตุของอาการท้องผูกเนี่ยในมุมมองของธรรมชาติบำบัดนะครับเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องท้องผูกเนี่ย
ครับ
ปัญหามันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมปัจจุบันนี้เลยนะครับเรื่องการท้องผูกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
หลายคนที่เข้ามามันมีหลายเหตุดิมันไม่ใช่บอกว่ามันเป็น
อืม
pattern เลยบอกว่าอย่างนี้นะกินอาหารอย่างนี้นะท้องผูก
ค่ะ
ครับ
หรือดำเนินอย่างนี้นะท้องผูกแต่มันหลายอย่างที่ผสมผสานกัน
ค่ะ อื
นะ
อืมอืม
ม
ปัจจุบันเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันผิดธรรมชาติดำเนินที่ผิดเป็นธรรมชาติถึงเวลากินก็ไม่ได้กินถึงเวลานอนก็ไม่ค่อยได้นอนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับปกติเนี่ยลำไส้เรานะลำไส้ใหญ่เนี่ยทำงานหนักเลยตอนนี้ตอนตีห้า
ครับ
5 6 7ไง
5 6 7
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเนี่ยอันนี้
ใช่ไหมครับ
อืม
พลังกำลังเดินผ่านอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลำไส้ใหญ่ตอนนี้ถ้าหากว่าเป็นไปทางธรรมชาติเขาบอกว่า ว่าเราต้องถ่ายวันละ 2-3 ครั้ง
อืม
วันละ 2-3 ครั้งและถ้าหากว่าเราถ่ายเพียงครั้งเดียวนี่เขาถือว่ายังท้องผูกนะ
อืม เหรอคะ
ยังท้องผูกอยู่วิถ่ายเป็นก้อนดีไหม
เหรอฮะ ครับ
ก็อย่างวิเนี่ยคือวิอยากจะนิยามลักษณะสมมติว่าอย่างคุณหมอแดงบอกว่าถ่ายวันละสองสามรอบวิเคยค่ะถ่ายวันละสองสามรอบแต่ถ่ายแบบเป็นน้ำวิก็เลยเข้าใจว่าอย่างเงี้ยท้องเสียแต่ถ้าบางทีถ่ายเป็นก้อน2
อ่า เออ
วันครั้งอย่างเงี้ยวิก็แบบอุ้ยอย่างนี้เรียกว่าท้องผูกไหม
อืม
ใช่นะบางคนเนี่ยนะบางคนบอกว่ามันโอ้ถ่ายบางทีเดี๋ยวก็ถ่ายเหลวใช่ไหมโอ้วันละ
คะ ใช่เดี๋ยวก็ถ่ายเหลว
2-3 ครั้งบางทีก็โอ้โห2
ครับ
วันไม่ถ่ายสักทีนึง่
ใช
อืม
นี่เขาเรียกว่าอาการท้องผูกแล้ว
อ
นะเมื่ออา
ครับ
ืม
การท้องผูกนานๆเข้ามาเนี่ยนะ แล้วก็ร่างกายเราเนี่ยบอกโบไม่ไหวนะถ้าหากมันปล่อยมันท้องผูกอย่างนี้นะร่างกายช่วยให้หน่อยเถอะเขาจะขับเหลวออกมาหน่อย
ค่ะ อ๋
ให้มันเหลวมาหน่อยนะครับ
อ่า
อ
เหลวมาหน่อยสักของ 2-3 ครั้ง
ค่ะ
พอให้มันออกมาได้บ้างดังนั้นร่างกายเราจะร้อนมาก
ค่ะ
ครับ
เมื่อเราไม่สบายขึ้นมาเนี่ยนะตัวร้อนขึ้นมาเนี่ยผู้ใหญ่ก็บอกว่านี่ไม่ได้สงสัยไม่ได้
ถ่ายหลายวันน
อึมาไม่ได้ถ่ายหลายวัน
อ่า
ะ
สิ่งที่เห็นชัดๆนะสิวที่ ใต้คาง
ซิวบอกว่าเป็นท้องผูกได้โอ
ใช่นะครับหลา
้
อืม
ยคนที่เข้ามาเนี่ยเรารู้เลยครับว่าคนเนี้ยท้องผูกไหม
ครับ
แม้เขาจะบอกว่าถ่ายดีนะครับถ่ายวันละหลายครั้งถ้าสิวใต้คางนี่มีเยอะนะ
อืม ครับ
แม้ 2-3 เม็ดนะนั่นแหละครับไม่ใช่แล้ว
มันประนามอยู่บนใบหน้าเรา
ใช่มันฟ้องอะไรครับเขาเรียกว่าสัญญาณเตือนสัญญาณเตือนมาบอกว่า
ว่าท้องผูกนะ
อืม
ตัวนี้เป็นตัวแทนแล้วครับว่าใต้คางเราเนี่ยนะเป็นตัวแทนตั้งแต่นี่เรียกว่าสะดือใต้ลงมานะฮะลงหมดเลย
ครับ
ก็คือตั้งแต่
อืม
สะดือลงข้าง
ใต้สะดือลงไป
ช่วงล่างเขาเรียกว่าซานเจียวด้านล่างเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยหมักหม
ล่างอืม อืม
ครับ
ที่ลำไส้ใหญ่ใช่ไหมหมักหมมของเสียมากมายเลยอาหารที่มันอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเน่าสิครับถ้ามันเน่าอยู่เนี่ยร่างกายเราก็ถูกซึมไป
โอ้
ครับ
เรื่อยมันก็ถูกความร้อนไล่ไปเรื่อยใช่นะครับมันก็เน่าไปเรื่อยเน่าไปเรื่อยนะครับมันก็ไล่น้ำไปเรื่อยเลยน้ำแห้งไปเรื่อยเลยนะครับมันก็แข็งมันก็ติดในลำไส้เรา
ไม่อยากนึกภาพเลย ค่ะ ค่ะ มันต้องเบ่งด้วยโอ้โหมันก็
อืม
มีปัญหาเรื่องอย่างอื่นใช่
ริดสีดวงครับริดสีดวงขึ้นมาแน่นอน
แล้วอาหารอะไรครับที่ทำให้ท้องผูกได้ฮะ
อืม
อาหารอะไร
ถ้าทานเยอะๆแล้วทำให้เป็นโรคท้อง
ใช่เนื้อสัตว์
ใช่
ผูกได้
เกี่ยวไหมครับว่าคนทานเนื้อสัตว์เยอะๆเนื้อหมูเนื้อไก่เยอะๆเนี่ยจะทำให้ท้องผูกมากกว่าคนทานผัก
มี เออ
เขาบอกว่าเวลาที่เราจะให้ท้องไม่ผูกเราก็ต้องกินแบบประเภทไม้กวาด
ค่ะ
ไม่กวาด
ไม้กวาด
อ้าวไม่ใช่กินไม้กวาดนะบางคนบอกโอ้กินไม้กวาดก็แบบเอ๊ะสงสัยใช
ผักไม้กวาดผักไม้กวาดได้ไห่ม
อะ อาหารที่มีกากใย
เยื่อ ใช่มีกากใยนะ
ไหมคะ
อ่า
ครับมีเยื่อมีกากใยมีเส้นใยเข้าไปที่ผักที่มีจะมีพวกกากใยนะกินข้าวกล้องกินข้าวซ้อมมือมัน
อาหาร ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีเยื่อมันมีเขาเรียกว่า
อืม
มันมีเส้นใยที่จะดูดซับที่จะกวาดออกมา
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไปกินเนื้อนมไข่เยอะๆนะแป้งขัดขาวเยอะมันลื่นติดชาปิดลำไส้หมดไม่มีตัวไม้กวาด
อืม ค่ะ อ๋อ อื
อืม
นะครับมันก็เลยก็ทำปัญหาว่า
มก็คือ
มันเรื่องคือมันออกไปแล้วมันไม่ได้กวาดไอ้เศษขยะที่อยู่รอบๆลำไส้ออกไป
ลำไส้ใหญ่นะความกว้างของมันเนี่ยนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนะเกือบ2 นิ้วนะ เกือบ
อืม
อืม
2 นิ้วนะแล้วลำไส้เราเนี่ยไม่ใช่ตรงอย่างนี้นะครับตรงท่อนะของเก่า
มัน
ครับ
อยู่นี่ของใหม่ไล่ออกไปของเก่าไปไม่ใช่นะ
อืม
มันเป็นกับพุงตกกับพุงช้างใช่ไหมมี
อืม
อ๋อ
เขาเรียกว่ามีหลืบมีซอกมีมุมสารพัดเลยถ้า
ค่ะ
อืม
หากว่าเราทานอาหารเข้าไปไม่มีไม้กวาดให้ดีๆไม่มีเส้นใยดีๆมันก็ติดค้างบางทีมันตกท้องช้างไปเนี่ยอาหารเก่าๆเนี่ยนะครับมันก็ตกอยู่
ค่ะ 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 อยู่คืออยู่
ข้างใต
อืม
ข้างใต้
้ใช่มันย้อยลงไปนะกระเพาะเราเนี่ยนะส่วนย้อยลงไปไอ้ที่ใหม่ๆก็ออกมาเขาเรียกว่าอาหารใหม่ถ้า
ใช่ไหม ย้อยลงไป เห็นภาพ อืม
อืม
การแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าอุจจาระที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากอาหารใหม่หรืออาหารเก่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมบางทีเรากินไปปั๊บเนี่ยไม่กี่วันก็ออกมาแต่ไอ้เก่าๆมาเนี่ยเป็นเดือน
อืม โอ้
แล้วอยู่ในนั้นเลยนะมัน
จริงเหรอคะ
ครับ
ตกค้างอยู่ไงไม่ออก
อ๋อ
ขึ้นมาก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้
อุจจาระใหม่กับอุจจาระเก่านี่สังเกตยังไงฮะเวลาออกมา
ค่ะ
แม่มันออกมานี่ก็กลิ่นมันเหมือนกับมันจะเหมือนผิดกันนะ